สวัสดีค่ะทุกคน ฮ่าฮ่า วันนี้เป็นวันตรุษจีนวันที่ 22 เนาะเป็นวันเที่ยววันตรุษจีน ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเชื้อสายจีน แต่เราก็อินกับทุกเทศกาลของเขา และวันนี้ถามว่าเราจะไปไหน ทุกคนเห็นไหม เรามีความคิดว่าเราจะนั่งรถไฟ ไปเที่ยวใน กรุงเทพ จะเป็นที่ไหน จะเป็นอย่างไร เราไม่มี plan แต่เรารู้สึกว่า เราอยากไป เราก็เลย จะมาทำคลิปลงช่องของเรานั่นเองนะ เห็นไหมทุกคน เราอินกับเทศกาลมาก ทุกเทศกาลเราอินหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปดูกันเลยว่าเราจะพาทุกคนไปไหนนะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ทุกคนว่าเราจะไปไหนดี ตอนนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงแล้ว อันนี้คือ รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ไปไหนดี ไปไหนดีไหนลองเล่าสิ ไปไหนดี หรือให้ตรงกับเทศกาลหรอ ไปวัดมังกรดีไหม หรือยังไง หรือจะเดิน เที่ยว บริเวณนี้ แต่ตอนนี้คือร้อนมากเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะเราตั้งใจจะมาแล้ว เราจะไปไหนกันดี เราจะไป เดี๋ยวเราลองไปวัดมังกร ลองดูนะ เราจะพาทุกคนไปดู โอเค โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดิน เรารู้แล้วว่าเราจะไปไหน ให้เข้ากับเทศกาล เราจะไป วัดมังกรนะคะ วัดมังกร ออกเสียงถูกไหมกมลวาด หรือเปล่า แต่ว่า ดิฉันก็คือไม่เคยไปนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะลองมาดูกัน แล้วก็ความบ้านนอกของดิฉันคือดิฉันเคยมาสถานีรถไฟใต้ดินแบบเนี้ย ตั้งแต่เด็ก ดิฉันก็เลยจำไม่ได้แล้ว นี่จะเป็นครั้งที่สองที่ฉันน่ะจะมา เดี๋ยว <laughs> มาเป็นกำลังใจให้หน่อย ว่าจะไปถูกไหม นะคะ เนี่ยทุกคน มันโอ้อ่ามากเลย นี่ เขาก็จะมีแบบ นี่นะบอก นู่นนั่นนี่หมดทุกอย่างทุกใดสนาม สถานีวัดมังกรตรงนั้นตรงนี้อะ ไหนๆเราก็มาแล้วนะมันต้องได้สักที่แหละที่เราจะต้องไปเพราะฉะนั้นก็คือ วัดมังกรนี่แหละที่เข้ากับเทศกาลตอนนี้ที่สุด และฉันก็ จะไปซื้อตั๋วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดมังกรว่าฉันจะไปถูกไหมนะจ๊ะ โอ้ my god ทุกคน เราจะบอกว่า คนเยอะมาก เพราะว่า มันเป็นตรุษจีนใช่ไหมแล้วคนก็ คือเยอะมากนะคะทุกคน เห็นไหมคุณลุงคะถ้าข้ามไปฝั่งนู้นมันจะไปไหนอะคะ
เยาวราช
เยาวราชใช่ไหมอันนี้ข้ามไปได้เลยใช่ไหมคะ
ได้
ตรงนี้ทำไมมันเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
ตรงนี้เขาจะ พระเทพเขาจะมาแล้ว
อ๋อมีเสด็จอย่างเงี้ยเหรอคะก็คือถ้าไปนู่นก็มีเยาวราชได้เลยแล้วก็มีวัดอะไรที่มันแบบ ไอ้นี่ได้ไหมอะ
คนจะมีแล้วกินถ้าไหว้เจ้าจะไปปอยิตึง
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ วัดมังกรเข้าไม่ได้แล้วนะจ๊ะ วัดมังกรเข้าไม่ได้แล้ว โอเค
เลยไว้
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทิศทางไป เยาวราชกัน เพราะว่าวัดมังกรเข้าไม่ได้ ปิดไปแล้วนะคะน่าจะมีขบวนเสด็จ มันน่าจะเป็นแบบว่าตลาดขายพวกยาจีนขนมอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน นี่เกาลัด แปะก๊วย ขนมต่างๆเนาะ นี่ขนมแบบ จีนแบบขนมแบบดังๆต่างๆมากมายเลยทุกคน นี่ติ่มซงติ่มซำ นู่นนั่นนี่ชุดจงชุดจีนว่ากันไป ปิดเปิด นี่ ก็จะมีเป็นแบบพวกขนมนะ คนนี่มันคือขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็คนก็เยอะมากเดี๋ยวฉันจะออกไปแล้ว คนเยอะมากทุกคน นี่ขนมนะ ขนมเยอะไปหมดเลย คนก็เยอะด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดหอมนะ เห็ดหอมธรรมชาติ หมี่ทรงหมี่ซั่ว ข้าวใดๆ เยอะแยะไปหมดเลยจ้า ทุกคนจ้า ละลานหูละลานตาไปหมด มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ใดๆอีก แต่ว่าจริงๆ มาที่นี่เนาะ มันก็ควรจะเดินกิน แต่คือคนเยอะไงประเด็นน่ะ นี่ เอารถไปนี่ได้
อันนี้วัดอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกวัดอะไรก็ไม่รู้อะ สรุปเลยจ้าทุกคน ก็จะแบบ อารมณ์แบบ เดี๋ยวจะพาไปดู ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบ ศาลจงศาลเจ้าใดๆนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ขอไปดูป้ายก่อนแล้วกัน ฉันก็ไม่เคยมา ศาลเจ้า เล็งบวยเอียะหรือเปล่า นี่อ่ะ ถ่ายให้แล้วก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองเด้อ ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เด้อ นี่นะ ก็คือก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่วันนี้นะคะ วัดมังกร หรือวัดมังกรกมลาวาสเนี่ยแหละ คือมันเข้าไม่ได้ไง มีติดน่าจะเห็น คุณลุง ที่ท่านอยู่ตรงนั้นท่านบอกว่ามันน่าจะมีเสด็จนะคะ ก็เราไม่ได้มาแต่เช้าเราออกมาสายแล้ว มันก็เลยจำเป็นที่ จะต้องได้ข้างเคียงนี่แหละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอ่ะ ก็จะเป็นแบบตึกๆแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก็แล้วกัน อาจจะเข้าไปไหว้ อาจจะไม่ได้เข้าไปไหว้ แต่ว่าจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเนาะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบ ศาลเจ้าข้างในก็จะเป็นแบบ คนไทยเชื้อสายจีน ที่แบบ เข้ามาไหว้กันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่เราก็คงจะ ไม่ได้เข้ามาไหว้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะ โอเค ขอไปเก็บรูปก่อน คนไหว้เยอะมากเลย ขอโทษนะคะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
นี่เรียกเลย
อ๋อ โอเค ถ้าเยาวราชต้องไปตรงไหนอะคะ เดินไปตรงนู้นได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน นอกจาก เมื่อกี้ฉันก็แวะศาลเจ้าถ่ายรูปนิดนึง และมาตอนนี้ เรียกว่าอะไรไม่รู้ พี่เขาพูดว่าอะไรไม่รู้เมื่อกี้ฉันเรียกไม่ถูกหรอกแต่ว่า ฉันจะเรียกมันว่าตลาด คนจีนก็แล้วกัน <laughs> เออ นี่นะ นี่นะ ก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีประมาณนี้ ดูสองฝั่งทางดูสองฝั่งทางนะจ๊ะ เขาก็จะมีร้านอาหารให้เราแบบว่า ได้นั่งพัก มีเครื่องรางของขลังมี ลูกพลับมีมันมีกล้วย ให้เราได้ ซื้อขายกัน นะเยอะแยะนี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ยาจีนเห็ดหอมเอยอะไรแปลกๆอันนี้คืออะไรวะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ก็จะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ ก็คือแล้วแต่คนชื่นชอบ นะ นี่แหละ อาหารเจ อาหารเจต่างๆ ก็จะเป็นชามะลิ นู่นนั่นนี่ก็จะเป็นพวกชาอันนี้ชานะจ๊ะ เป็นชาส่วนใหญ่ที่เราเห็นเยอะๆกันนะก็จะเป็นแบบว่าเห็ดหอมนะทุกคนนะ คนก็จะค่อนข้างเยอะ ต่างชาติก็จะค่อนข้างเยอะก็จะเป็นขนมกับของชาวจีน นี่ เยอะมากเลย เดี๋ยวเห็นพี่เขาบอกว่ามันสามารถเดินทะลุไปเยาวราชได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปดูไหนๆก็ ไม่ได้มาวัดมังกรแล้วนะคะไม่ได้เข้าวัดมังกรแล้วเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะพา คุณยายนิ่มมานะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะพาแม่มา แต่ก็ดีแล้วแหละที่รอบเนี้ย แม่ไม่ได้มาด้วยถ้าไม่อย่างนั้นก็โหคนเยอะน่าสงสารแก คือแบบทุกคน เมื่อกี้ที่เราถ่ายนะเดี๋ยวเรา เมื่อกี้ที่เราถ่ายคือแบบ คนเยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนแล้วก็ เราจะบอกทุกคนนะ คือ สวมแมสไว้ดีที่สุดเพราะว่าคนมันเยอะจริงๆอันนี้คืออะไรอ่ะพับแห้ง อันนี้ก็จะเป็นรูปพับแห้ง เยอะมาก อ่ะทุกคนดูดิอ่ะทุกคนดูดิ ตอนแรกนะเราว่าเราจะ ได้ถ่ายรูปเราบ้างจะเซลฟี่แบบขาตั้งกล้องสวยๆเต็มขาตั้งกล้องมาเพื่อมาถ่ายรูปตัวเองทุกคนเราจะให้ดูภาพนี้ คนดู มันไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย เยาวราชแน่นมาก ทุกคนเยาวราชแน่นมาก โอ้ย ทั้งไทยทั้งเทศเยอะแยะไปหมดเลย ทุกคนดู ดูโอ้ตาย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  แล้วสิ่งที่ฉันคิดกับสิ่งที่ ฉันคิดว่ามันจะต้องได้รูปสวยๆไม่จ้ะ ไม่จ้ะมึงดูสภาพนะ ถ้าเกิดฉันถ่ายรูปตัวเองและเซลฟี่ตัวเอง แบบขาตั้งกล้อง แก ฉันโดนกินหัวแน่ แต่ ฉันสามารถเซลฟี่แบบ ว่า แบบที่เขาทำกันได้นั่นแหละถ้าจะเอารูปสวยๆเลยทำไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์จ้า สาวดูสิอาจจะถ่ายมุมไกลฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากไอ้นี่แล้วฉันไม่อยากเดินแล้วแต่ว่าฉันจะหาอะไรกินแล้วตอนนี้ เพราะฉันหิวนี่คือเยาวราช นี่คือเยาวราช คือมันจะยาวจากตรงนู้นแต่เรามาลัดคิวเข้าตลาดตรงเนี้ย นี่ก็จะเป็นเส้นเยาวราช ก็จะมีแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าพวก ผลไม้เอ่ยนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่า ของกิน ตรงนี้ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกิน เยอะมาก ตรงนี้ นะ ก็จะจัดแบบ โคมเคิม ของกงของกินอะไรอย่างเงี้ย นี่นะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ โอ้โอ โอ้อันนี้น่ากินจังเลย หาอะไรกินดีกว่า
กระทงทองค่ะ
อ๋อ
เลือกรสชาติค่ะ
ไม่เคยกินมันต้อง
ชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ
เอางี้เอากลางๆนะคะรสยอดนิยมไข่เค็มหรือ sour cream เอาอันไหนดีเอ่ย
เอาไข่เค็มก็ได้
ทานเลยหรือซื้อกลับบ้าน
ทานเลยค่ะ
ทานเลยค่ะ
นั่งได้ใช่ไหมคะ
นั่งด้านหลังนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อ
มาเดี๋ยวตีโต๊ะให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ มันคือขนมอะไรอ่ะ
กระทงทองค่ะ เราทอดอันนี้เสร็จแล้วเรามีเครื่องใส่กับกระทงกินกรอบอร่อย
อ๋อ
ไข่เค็มนะคะ
ค่ะ ประมาณนี้นะ ลองดู กระทงทองมาแล้ว ข้างในก็จะเป็นข้าวโพด แครอท อะไรอีกอ่ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมากินกัน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม อุ้ย มันก็จะเป็นอารมณ์แบบ อันนี้มันจะเป็นเหมือนแป้ง อะไรอะขนมอะไรนะ อะไรนะที่เขาทอดอะกรอบๆอะ ดอกบัว เขาเรียกอะไรอะที่มันกรอบๆอะนั่นแหละเหมือนกัน แล้วก็ข้างในก็จะอารมณ์ประมาณนี้ มีแค่นี้แล้วก็ บอกไม่ถูกแต่อร่อยอยู่ ก็ได้แหละ เป็นประมาณแฮม ของกินก็เยอะดีนะ นี่คะถ้าเกิดไปไหนจะเป็นอะไร
เป็นตรงนี้ตลาดสปริง
อ๋อข้างหลังนี้นะแต่ตรงนี้เราได้ ไปไม่ได้เราจะไปกัน ทุกคน แต่ว่าสนุกดีเนาะ
30 50
ทุกคน มันเป็นสิ่งที่ Amazing มากสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มันก็จะมีแมงป่องด้วย เนี่ย มีแมงดา มีแมงป่อง นี่ อันนี้ วันนี้เรามาถูกวันมาก คือ สมเด็จพระเทพท่านเสด็จนะคะ ก็คือวันนี้ท่านเสด็จมาที่วัดมังกรกมลวาสนะคะ เราก็เลยมาแล้วเราก็เลยไม่ได้เข้านะคะ ทุกคน อันนี้ขออนุญาตเลยจะเป็นประมาณนี้ ตำรวจตำราอะไรก็จะแบบว่าค่อนข้างเยอะ คือจริงๆอ่ะทุกคนมาที่นี่ก็คือคาดหวังว่าจะได้มา นี่แหละวัดมังกรนี่แหละ คือตอนนี้คือแบบแน่นมาก แต่ทีนี้ด้วยความที่แบบ นี่แหละ ท่านเสด็จเนาะ <laughs> ทุกอย่างก็เลยจะต้องปิดไปหมดนะคะ ตรงนี้ก็คือปิดหมดเลย ห้ามข้ามถนนห้าม ไปไหนมาไหน ก็คือรอรับขบวนเสด็จอย่างเดียว ใครไม่รอก็เดินกลับบ้านได้ แต่ว่าถ้าใครที่จะใช้ รถไฟใต้ดินก็คือ ยังใช้ไม่ได้ตอนนี้ต้องรอให้ เสด็จ เสร็จก่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้หรือเปล่า ทุกคนค่ะ ปิดคลิป เดินเที่ยวเยาวราช ในวันตรุษจีนนะคะ จะบอกว่าวัดมังกรเข้าไม่ได้ เพราะว่าสมเด็จพระเทพท่านเสด็จมานะคะ แล้วก็เลยพลาดไปแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอะ มาวันใหม่ เดี๋ยวเราพาแม่มาด้วย เพราะว่าวันนี้เอาตรงคือคนเยอะมาก เยอะแบบหายใจไม่คล่อง นั่นแหละ สำหรับใครที่ชอบคนเยอะ แล้วก็มาเที่ยวในเทศกาลแบบนี้ มันก็ดีนะ แต่สำหรับหน่อยแบบว่า ไม่เท่าไหร่แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบแหละ แล้วก็เราก็เลยได้เดินไปดูสำเพ็งพหุรัตน์มันก็ทะลุหากันได้ใช่ไหมทุกคน มันก็ โอเค แล้วก็มาเดินดูอะไรอย่างนี้นู่นนั่นนี่ สำหรับคลิป ตรุษจีนที่เดินไปแล้วก็เดินมาแล้วก็เดินกลับ จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วย เพราะว่าตอนนี้หน่อยอยู่ที่ MRT อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีหัวลำโพง เราก็จะขึ้นจากหัวลำโพง แล้วก็กลับบ้านเรานะคะ ถามพี่เขาแล้ว เที่ยวสุดท้ายประมาณ ถ้าไปตอนเนี้ยก็ต้องได้รออีกก็ประมาณ6โมงกว่าๆเพราะฉะนั้นเราก็ยืนบ้าๆบอๆถ่ายรูปกันไป สรุปก็คือ เดี๋ยวก่อนขออนุญาตบ่นนิดนึงก่อนจะปิดคลิป คือตั้งใจมากว่าเอ้ยเอาขาตั้งกล้องมา เอาไม้เซลฟี่มาใดๆ จะมาถ่ายรูป แบบตรุษจีนอะไรนะ มีโคมไฟจีนอะไรอย่างนี้ใช่ปะ สุดท้ายจ้ะ สุดท้าย location คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งฉันเองนั้นก็ ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร เราก็ได้รูปแหละ เราก็ได้รูปแอคแอคอาร์ตของเรานั่นแหละนะ คือจะบอกว่าทุกคนคนเยอะเยอะแบบเยอะเยอะเลย เยอะจริงๆนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะตัดคลิปแบบนิดๆหน่อยๆเอามาให้ดูก็แล้วกันเนาะ ก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sirinat Channel ด้วย แล้วก็ นั่นแหละ ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ภารกิจนี้เดินไปเดินมาเดินกลับ
จู่ๆแม่งก็เดินทางมาสู่จุดที่เรายอมรับและเราก็เข้าใจว่าการที่ไม่ได้มีใคร
จ้ะ
เราก็ต้องอยู่ให้ได้ มันยังมีโลกอีกกว้าง ที่เรายังไม่เคยเห็น ที่เรายังไม่เคยเจอ ออกจากจุดที่เสียใจ แล้วเดินทางต่อไป ไปค้นหาจุดที่มีความสุขกว่านี้สักทีหนึ่ง